สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือถนนสุทธิสารนะครับ ถนนสุทธิสารยามค่ำคืนนี้คืนวันอังคารที่ 18 ตุลาคมครับ กลางคืนก็จะเงียบเหงาอย่างนี้ครับ นี่ครับถนนสุทธิสารครับนี่โรงแรมเปิดตลอดเวลา 24 ชั่วโมงครับผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาเช่าพักอาศัยได้นะครับนี่ราคาครับ นี่ครับเราก็ทำงานอยู่นี่แหละครับ ก็เลย ถ่ายให้ดูบรรยากาศครับ ไม่ได้โปรโมทหรือโฆษณาใดๆทั้งสิ้นครับแค่ถ่ายให้ดูบรรยากาศว่า ยามค่ำคืนถนนสุทธิสารนั้นค่อนข้างเงียบครับ ไม่เหมือนกลางวัน นี่ครับ เงียบสงบดีมากครับ ขอให้ทุกคนขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับถนนว่างๆนี้นะครับ ขับรถก็ระวังคนนะครับข้ามถนนก็ระวังรถนะครับทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวเหนียวครับ ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่าง นี่ครับ สุทธิสารนะ นี่ครับซอยอินทามระครับ สั่ง ข้าวเหนียวไก่ครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ